อ้าวเจอแล้ว
มันบอกว่ากูต้องขึ้นไปขึ้นแท็กซี่เพราะติดโควิด ดูสินิพาไม่นะ เออ มันได้คนเดิมด้วยโอ้นะ อ่ะนิพาสามอันเนอะ
มีเพียงแสมมิวมิวหนึ่ง
นิพาตัวเองเอ้าไม่แล้วเหรอเหลือสองแล้ว
เนี่ยปิง หนึ่งเลย
โอ้ไม่นะ ไม่นะ
มึงต้องเปลี่ยนแล้วล่ะแบงค์
นั่นไงเปลี่ยนแล้วอ่ะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
สี่สาวอ่ะ
หนูสวดเองครับหนูสวดเองครับ
กูให้มึงสวดกูจะลากหามึง
ลากมาเลย ดูได้เขาจะล่าใคร
ลากมาเลย ลากมาเลยก็ขึ้นอยู่กับเขาแหละจะเรียกใครต่อ
ลากมาเลยถึงแบบตีหนึ่งทีจะล่าใครต่อนี่อู้ด่านนี้โอเค
นี่ไง
ด่านใหม่อะด่านใหม่อะ
ผ่านนี้ อย่านะผีมึงอย่าออกนะผี
โอ้มาถึงเปิดประตูแล้วเขาตีหนึ่งทีก็เปิดกล่อง
เออแหละ โอ้ยเนี่ยผีโหดด้วยมั้งเนี่ย
อาน่า
แบงค์
เปิดประตู
ผีโหดด้วยมั้งเนี่ยผีโหดด้วย
ไปสวดให้เขาฟังหน่อย จ้า
กูไว้กูมีลางสังหรณ์กูว่ากูได้กูจะโดนต่อจะไม่ได้เนี่ยเลยนะ
ว้าว ตรงกลางว่ะตรงกลางสะพานนี้มีอะไร ใหม่นะ โดนแล้วหนึ่ง
ยูริโดนแล้วหนึ่งตัวอะไรวะนั่นน่ะ
ตัวอะไรนะ
ไอ้พี่หายโอ้โหเฮีย
โอ้โหไม่ใช่มะละกอแห้งจบแล้ว
โอ้ ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนจีนด้วย จีนจีนจีน พี่หาจีน
ไปสวนข้างล่างดีกว่า ห้องเลือดตอนที่เบล EP 1ครับ
ได้ประคำครับประคำ
นี่คือจุดสู้บอสของ EP 1ครับมาเลยครับ
ใช่เหรอ
ใช่ EP 1ของห้องเลือดไง
แล้ว เราต้องไล่ลงมาเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ เพราะนี่เป็นแมปของ EP 1
แล้วมันมีกี่ชั้นที่อยู่ในเนื้อเรื่อง
ตอนนี้จำไม่ได้ละเอียดแล้วโอ้
ยูริกูไปแล้ว
สวด สวด ไปละ เออ น้ำหนักกันเข้าไปเหลือหน้า วินต่อวินต่อ
คิดซะว่าเป็นน้ำแดง
วินต่อ วินต่อออกขวาไปแล้ว เอ้าวินลายจังอีกโอ้
ใครวิ่งวะ ใครถือวิญญาณจูรีวะ
ไม่ใช่เราวะหนึ่ง <laughs> เพราะเราเปิดกล่อง
อีปิงนี่ว่ะ ไอแบงค์กลับไปเอาวิญญาณยูริดิ
ได้เลยเปิดกล่องเสร็จแล้วเอาไปได้เลย มาเลยโทโท
71 เปอร์
จะโดดเลยไหมโดดเลยแล้วกันเร็วดี โดมาแล้ว เอ้า แป๊ม
มัน มัน
แป๊ม
มันเฝ้า นี่ วิญญาณไหนแบงค์
อยู่ตรงที่เดิม
ไอ้เหี้ยจะอยู่นี่จะไหลตายแล้วนะเดี๋ยว
เฝ้า เฝ้าเลย
อะไรไงอยู่นี่ไหลตายเหี้ยเอ้ย ทางนั้นต้องสวดไหม
สวดเลย
มันรู้ว่ากูสวดปุ๊บมันมาเลยนะ
นั่นไงไปแล้วไปแล้ว เขาไปหาใครไม่รู้
มาหาปิ๊ง เท่าไหร่ละ
โอ้
กู36
โดนล่าอยู่เนี่ยได้29
กู44ละ
โอ้39
47
48 61
58
72
โว้ยเอ้ยมาหากูนะแบงค์แบงค์มึงออกนะแบงค์
86 มาได้เลยมาได้เลย
มึงออกนะมึงออกนะมึงออกนะ
เอาเสร็จเลยกูอะเอาเสร็จเลยไม่เป็นไร ต้องขวาสินะเรา
ห่วยเอ้ยเหี้ย
มาสางานต่อละ
กะเฝ้า เอาอ่ะปิงเติมว่ะเออถือไว้หวานไปเลยดิ
ตัดสปอตแล้ว เอ้าโดน ไม่นะ โอ้เลย
ให้สั่งได้
ไม่ล่าเราต่อ
กูเกิดแล้ว
เขาไปแล้วไปแล้ว
เขาไปหาใคร
ไปหาคนที่พึ่นโชบ
หากูดีแหละ
ว้าว เอ้ย <coughs> เฝ้าเขาเฝ้าแล้ว
อืม
ข้างล่างมีอยู่ มีกล่องอยู่ข้างบนก็มีอีกหนึ่งวิธี
อือฮึ เข้าวิธีเหรอ
พอวิธีหนึ่งวิธี ต้องมาเปิดข้างล่างกล่องหนึ่งแล้วก็เปิดชั้นบนอีก
เฝ้าเฮียอะไรล่ะ
เขาล่าแล้วไง
เฝ้าก็เฮียแล้วแบงค์ ตีของตกด้วยเหรอ
ใช่
ห่วย แบงค์มึงรีบเกิดนะ
เนี่ยเกิดไปละแล้วก็ตายซะ มึงเลยกู
เฮ้ยแล้วเจอพี่ฮาร์ดโคตรเข้มขนาดนี้
ต้องไปทางขวา
กลับไปตัวต่อไว้แบงค์ไป กลับไปตัวต่อ
เพิ่มเป็นหนึ่งวิธีไป
อยู่นี้ออกเลยอ่ะ
ซึ่งหวังขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ โอ้
ใจจะบาดเจ็บอ๋อ
ขอหนึ่งที หมายนะขอไม้เนี่ย
ไอ้เหี้ยปิงเจอยาแต่ไม่ยอมให้มึงเลย ฉีดเอง ตามหาปิงอยู่
กูก็สวดอยู่ไง แค่เพิ่มจุสวดแค่นั้นแหละ หมอยังวะ
ยังอยู่ปิง อันนา ปิงจะแตกแล้วแบงค์เท่าไหร่แล้ว
โอ้ได้มา20เอง
ปิงจะแตกแล้วนะ
ไม่เลย32เนี่ย นี่39 51
เร็วปิงจะไม่ไหวแล้วปิงจะไม่ไหวแล้วปิงจะไม่ไหวแล้ว
63
เท่าไหร่แล้ว
63
เร็ว เท่าไหร่แล้ว
80
80เร็วๆเท่าไหร่แล้ว
โอ้91
เร็วปิงจะแตกแล้วเร็ว
โอ้ ต้องไปเช็คแต่ตอนนี้เสร็จแล้ว
รอดเว้ย แต่ไม่เพิ่มไม่เลือกไม่เพิ่ม
โอ้เขามาแล้วเขาเดินมาว่ะ
เต็มเปี่ยมกับพี่น้อง
เขาเดินไปเราหาประตูให้เจอ
เป็นบ้าเหรอ มึงต้องออกก่อนนะ
เดี๋ยวไม่เห็นประตูประตูยังไม่เกิดเลยโอ้ ข้างบน
เดี๋ยวปิงจะแตกแตกปิงแตกไอ้สัตว์
ไม่ ไม่เจอไม่เจอ
ปิงแตกแล้ว
ไม่เจอประตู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 
ประตู ประตู
ข้างหลังเหรอวะ
หลังมอ มึงเดินเงียบๆก็ได้นะ เออ มึงย่องก็ได้นะ ค่อยเดินไป มึงวิ่งแล้วเปิดจุดเลยเนี่ย ประตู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 มันจะเป็นเหลี่ยมๆเนี่ย ออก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 
เอ้า
ไม่ทันไม่ทัน ฮาร์ด
ไม่นะ
อ้าวเน็ตหลุดไอ้แบงค์
ไม่นะ
เรียบร้อยไป
<laughs> ไปแล้ว อยู่ก็วาป ๆไปเลย
ไอ้เหี้ยเจอพี่ฮาร์ดด่านนี้ชิบหายเลย
ประตูเพิ่งเกิดเมื่อกี้เลยเกมมารอบหนึ่งไม่ขึ้นประตู
อยู่นี่ได้แต่หัวร้อนเอา เหี้ยโดนเฝ้าขนาดนั้น เป็นใครไม่หัวร้อนบ้างวะ เอาไป
ไม่รู้สิ
แบงค์คุยกับผู้สาว
สาวไหนมันเนี่ย